ถ้า Ronaldinho ออก NFT ตัวใหม่ออกมาจริงๆเนี่ย ผมคิดว่า Baby Doge เนี่ย อย่างน้อยศูนย์จะหายสัก 2 ตัว ทำไมเป็นอย่างนั้น เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้
ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
มูนไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้ก็มีความตื่นเต้น เราก็เลยทำคอนเทนต์แยกออกมานะครับว่าถ้าเกิด Ronaldinho นะครับเข้ามามีการออกแบบ NFT ของ Baby Doge เนี่ย Baby Doge นะครับ ราคาน่าจะสูญหาย 2 ตัว มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ จากการขาย NFT ตอนช่วงหมื่นคอลเลกชันน่ะที่เป็นแบบ 3D เมื่อประมาณวันหรือ 2 วันที่แล้วที่ขายบนแพลตฟอร์มของ Ethereum ตอนนี้นะครับต้องย้ำว่ายังไม่ได้เปิดเผยเรื่องเกี่ยวกับEaster egg หรือว่าเปิดเผยข่าวสารอะไรที่ NFT เนี่ยจะออกมาเป็นยังไงนะครับ แต่พอมีข่าวกับ Ronaldinho ในเมื่อวานนะครับทำให้มีวาฬเข้ามาซื้อเนี่ยใช้เงินจำนวนมากเลยนะครับ มากกว่าทุกครั้งเลยนะครับ อยู่ที่ประมาณ 100,000 ดอลลาร์นะครับในการเข้าซื้อเหรียญ Baby Doge เพิ่ม ซึ่งเรายังไม่ได้รู้นะครับเป็นวาฬอะไร เสียดายมากเลยที่ Baby Doge ไปต่อไม่ได้เรื่องของราคาเนื่องจาก ไอ ตลาดคริปโตนะครับยังอยู่ในช่วงของความผันผวนและความแปรปรวน และตอนนี้เราเห็นเลยนะครับว่าคริปโตเคอเรนซีนะครับโดยเฉพาะ Baby Doge เนี่ยต้องการที่จะเติบโตมากขึ้น เลยใช้กระแสนะครับในการจุติโดยดาราดังนะครับ ดาราดังเหมือนกับฟุตบอลนะครับนักฟุตบอลอย่าง Ronaldinho นะครับที่จะมีการเป็น partner ด้วยกัน ซึ่งเหมือนกับแพลตฟอร์มของCardano นะครับที่จะมีSnoop Dogg นะครับที่มาขายไอรูปภาพ NFT ที่เป็นดินปั้นนะครับ ตัวเป็นดินปั้นเลยนะประมาณนั้นนะครับ เราก็เห็นแล้วว่า มันกำลังที่จะดีขึ้นนะครับงั้น Ronaldinho เนี่ยจะเป็นตัวช่วยนะครับชูโรงและผมเชื่อว่าถ้าเกิดมีข่าวอะไรออกมาชัดเจนอีกเนี่ยน่าจะมีคนใส่เงินเข้ามาซื้อ Baby Doge เพิ่มนะครับรวมถึง Ronaldinho เองด้วยนะครับเพราะว่าเรื่องของฟุตบอลระดับตำนานอย่าง Ronaldinho เนี่ย ก็เป็นตำนานสำหรับ ฟุตบอลโลกเลยนะครับ คนน้อยคนมากเลยนะครับที่จะไม่รู้จัก Ronaldinho นะครับเพราะว่าฟุตบอลเนี่ยคนดูนะครับเกือบทั่วโลกแค่ทวีปของอเมริกาเท่านั้นที่ดูน้อยหน่อยนะครับแต่ในทวีปเอเชียแอฟริกายุโรปนะครับดูหมดนะครับงั้น Baby Doge เนี่ยคนจะรู้จักมากขึ้นในอนาคตนะครับเราก็ต้องติดตามชมตรงนี้ด้วยกันว่า ถ้า Ronaldinho เนี่ยออกมานะครับเป็นคอลเลกชันเนี่ย NFT จะออกมาเป็นแบบไหน และจะมีความน่าสนใจ อย่างไงบ้างนะครับ และจะขายบนแพลตฟอร์มไหน และขายได้ในราคาเท่าไหร่ ดูอย่าง NFT ของ Shipdog ละกัน ขายนะครับ โดยใช้ธีมล้อเลียนของอีลอน มัสก์กับวิกตอริบูทาริน ขายรูปเดียว NFT ของ Baby Doge เนี่ยนะครับ ก็ได้ เงินนะครับ หลักเป็นหนึ่ง ประมาณแสนดอลลาร์เลยนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็ได้เงินเข้ามา ในโปรเจกต์มากขึ้นนะครับ Baby Doge ก็จะมีการพัฒนาเรื่องของการ swap เหรียญอีกนะครับ ในกระดานของตัวเองก็อีกหน่อย NFT เนี่ย น่าจะมีการขายบน Baby Doge ได้ อันนี้ก็ลุ้นนะครับว่า Baby Doge เนี่ยตั้งใจจะไปถึงขนาดนั้นหรือเปล่า ตั้งใจจะพัฒนาถึง DApp หรือเปล่า ผมอยากที่จะส่งสารอันนี้ไปกับทีมงานของ Baby Doge นะครับ อยากให้ Baby Doge เนี่ยจะพัฒนาเรื่องของ DApp DeFi ไปไกลกว่านั้นนะครับ ไกลกว่า Metaverse อยากให้ Baby Doge เนี่ยทำไอ้เกี่ยวกับเกม Metaverse ทำออกมาให้ดีนะครับ อย่าให้แพ้ชินจานะครับ โปรเจกต์ชินจาหรือชิโนบิเนี่ยออกมาเพียบเลยนะครับ เป็น step และทำให้เราเริ่มเห็นชัดเจนขึ้น ฉะนั้น Baby Doge เนี่ยมี chain แค่ BSC อันเดียว แล้วก็มีเหรียญที่อยู่ในเครือข่ายของ BSC เท่านั้นนะครับ ฉะนั้นเราต้อง นั่งรู้แล้วล่ะนะครับว่า Baby Doge เนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง แต่โดยส่วนตัวของผมนะครับ Baby Doge เนี่ยราคาจะดีแน่นะครับ แต่ต้องรอกระแสของอีลอน มัสก์สักหน่อยนะครับ ป่ามาร์กน่าจะ เข้ามาเอาเงินเข้ามาร่อนนะครับ หรือว่าเข้ามากาวเหรียญนะของBaby Doge ด้วยกัน เอาแหละนะครับ โดยข้อความเนี่ยมีประมาณนี้นะครับ แล้ว NFT จะมีรายละเอียดอะไรบ้าง ก็ต้องอัปเดตในคลิปต่อไป และสำหรับวันนี้เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีหลายช่องทาง และช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ LINE กลุ่ม LINE กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ทักมาได้ที่เพจนะครับ เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ QR Code ให้ เรามีกลุ่มนะครับ ชื่อ ว่า Baby Doge ด้วยนะครับ ทักเข้ามาที่เพจ เรามีเหรียญตัวหนึ่งชื่อ Starnet นะครับ เป็นเหรียญต้นน้ำ ราคาอยู่ที่ 0.04 ตัว 8,000 ดอลลาร์ ใกล้เคียงกับชิบะ เพราะค้ำประกันโดยชิบะ ไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมทักไปที่เพจนะครับ เราค่อยไปศึกษาตัวเหรียญนี้นะครับ ว่าโปรเจกต์เบื้องหลังของบริษัทนี้ทำอะไรบ้าง และสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ย้ำว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงผู้ที่ลงทุนควรจะตัดสินใจข้อมูลก่อนการลงทุน และสำหรับวันนี้ Baby Doge จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ